โอเคครับน้องๆวันนี้พี่กับแปมจะพาน้องๆมาดูดาบโอเด้งคู่และก็สมอเรือว่าตัวไหนจะเป็นตำนานกว่ากันเพราะว่าโอเด้งคู่เนี่ยแต่ก่อนก็คือพวกล่าค่าหัวหรือว่าคนตึงๆค่าหัวสามสิบล้านใช้กันค่อนข้างเยอะแต่เดี๋ยวนี้สมอเรือมาแรงมากๆซึ่งมันค่อนข้างจะโกงนะครับแต่ไม่รู้ว่าสองอันนี้อันไหนจะเป็นตำนานกว่ากันมาดูกันคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับน้องๆ เฮ้ยลืมบอกน้องๆแปมมีขวัญเอ้ยไม่ใช่ขวัญ มีเกาะเลวทานด้วยนี่ไงเกาะนี้มันมันใช้อะไรอะแปม
ก่อนนี้คือป้องกัน damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่เหรอโม้หรือเปล่า
จริงคุณไม่มีคุณก็ไม่ต้องอึ้งครับ
เฮ้ยจริงเหรอครับน้องๆคอมเมนต์บอกพี่ด้วยมามาเดี๋ยวเราจะเริ่มยกแรกเราสามารถใช้อะไรได้บ้างเนี่ย
ของพี่ตีบวกมายัง
ยัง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 
โอ้อีกละไก่เอ้ย
เฮ้ยตอนนี้แปมน่าจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าเรวทานแปมตีบวกมานะครับเราจะลองตีธรรมดานะคุณดูมาเลยตีบวกกับไม่ตีบวกสายดาบทั้งสองนะครับเอาเลยไหม
เอาเลยครับ
<laughs> ให้เปิดก่อนเหรอให้เปิดก่อนเหรออุ้ยอุ้ยเจ็บนั้นน่ะ เอาไม่ตีกลับเหรอ
เอาไม่ใช่ว่าแบบ ผมเห็นคุณไก่ไก่ผมเลยต่อให้
อุ้ย โอ้โห เฮ้ยไหนไม่ใช้ skill อ่ะ ไหนไม่ใช้ skill อ่ะเออตี
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับทีแรกอ่ะผมนึกว่าจะทำแบบว่าตีกี่ครั้งถึงตายไง
อ๋อโอเคโอเคเข้าใจละ มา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  มันนับยากอะแบบนั้นอะ ตีใส่กันเลยไปเนี่ยเออ ไม่โดนหรอกไก่ออน
ใจอ่อน
ไก่ออนเกือบตายอุ้ย เรียบร้อย ยังไงก็ล่วงอะคนดูอะยังไงก็ล่วงอะอุ้ย โอ้โห กูเกือบล่วงนี่ว่ะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะชิวไปไหมชิวไปไหม
โอ้โหเกือบล่วง
ชิวไปไหมอ่ะชิวไปไหมอ่ะ
ดูดู เฮ้ยชุบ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  โป้งโอ้โหไม่โดนด้วย ไม่โดนด้วย
ไรอ่ะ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  ไรอ่ะไรอ่ะ อุ้ย ไม่เฮ้ยแคปชั่นซีซี
โป้งเรียบร้อยแตกไม่แตกว่ะโอ้ยหลบได้เว้ย อุ้ยอุ้ยโอ้เอาแตก
ถูกไปดิเฮ้ย
แตกโอ้โหแตกว่ะ
เรียบร้อ ย เอ้าพี่
เฮ้ย ขวานโกงว่ะขวานโกงมาก damage แรงอ่ะแต่มัน
ชิวเกิน
control ง่ายเนาะ
ใช่ครับมันเล่นได้หลายระยะมากอะขวัญมันเกรียนดี
อืม ใช่ ระยะใกล้ระยะไกลได้หมดโอ้โหโคตรเกรียนอ่ะ
เพราะว่าเราใส่กันเราใส่กันเต็มเต็มดีกว่าวะ
ไปไปไปทุกอย่างเนาะ
ใช้แค่สมอครับใช้แค่ดาบอะห้ามใช้อย่างอื่นไหมไม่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 อย่าขอเป็น
เอา อ่าอ่าอ่า ลี
พี วี พี กันตรงนี้ครับคุณ
ตรงไหน
มันแบบระยะแบบมันกว้างเกินครับอย่างนี้มันก็หนีกันมันเนี่ยครับมันต้องระยะจำกัดสู้กันดิ
นี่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 ตรงไหนล่ะโคลอเซียมอยู่ตรงไหนครับน้องๆพอโคลอเซียมเห็นละอ่า โอเคมาครับคุณดู
ก็ใส่เลยครับ
ห้ามใช้หมัดนะ
เปิดฮาคิได้ไหม
ได้หมด อืมโอ้โหไม่โดน เป็นนี่โดนแน่กู นั่นไงกูว่าแล
นี่ฮะระยะมันโกงดีทุกคนครับผม
้ว เออ โอ้โหอะไรวะไม่โดน
นี่ไง นี่ไง
ระยะโคตรโกงอ่ะ นั่นไง
นี่ไงกลางอากาศนี่ไงทุกคนฮะ
นั่นไงนั่นไงระยะ
เจอไปหนึ่งเซต จบยังจบยัง
ยัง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 ไม่จบยังไม่จบเว้ย
เอาเหรอ
อุ้ยโอ้โหเข้าไปโดนด้วย
อะไรอะไรอะไรโดนไปอีกหนึ่ง
อือหือ
อุ้ยไม่โดนรอบนี้
นั่นไงยากมากโอเด้งเนี่ย โอ้โห โดนแน่ลองนี้
โดนอะโดนนะอย่างงี้เฮ้ย
เอ้าไม่โดนไม่โดนไม่โดน
หลบได้ว่ะ
โป้ง
อ้าวโดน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 นะ
อืมอืมอือหือ
เฮ้ย คุณนี่มันหนีเก่งจริงๆเลยนะครับ
โอ้โห อยู่ข้างล่างนี่ยากว่ะคุณดูนี่ ปึ๊บปึ๊บ
ใช่ครับถ้าอยู่แม่ถ้าอยู่กลางอากาศอาจจะโดนยาก
เออ
อะไรอ่ะ
ปั๊บโอ้โห นี่ไงโอ้โห
นี่ครับเราปาได้ไวเราปาได้ไวครับข้อดีของสมอคือมันปาได้ไวครับไม่ต้องชาร์จนาน
นี่แหละคุณดู
นี่นี่ไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงจบโอ้โหโคตรยากอ่ะคุณดูเอาจริง
จบ จบแล้วครับคุณ โคตรชิว
เออ
ไม่ได้สะกิดพี่เลยครับ
รอบนี้ก็คือหมัดกับสมอนะครับหรือว่าดาบคู่โอ้โหเปิดก่อนเลยเหรอ อุ้ย อุ้ยใช้ผิดเมื่อกี้ นั่นไงว่าแล้ว
ซัดไปก่อนซัดไปก่อนแล้วกันนะครับผม
อือหือ
เว้ยคุณนี่มันเก่งกลบจริงๆนี่ว่า
อืม โดนอีกแล้ว
ซัดไปอีกหนึ่ง
โอ้โห โคตรก่ำเลย
ซัดไปละละละอะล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 ะ
อืม
วู้ฮู้
อืม
ซัดไปอีกหนึ่ง
เอาทำไมไม่โดนอีกเละ โอ้โหเซ็งจัด
ซัดไป ซัดไป ซัดไป
อืมโดนเออ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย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 ซัดไปอีกหนึ่ง
อ่า อ่าจะแตกแล้ว เจ็ดหมัดโคตรโกงอ่ะนั่นไง
ว่ายอะไรจบเกม
โอ้โหไม่ไม่เมื่อกี้เปิดก่อนไงไม่นับ <laughs>
จบเหมือนเดิมครับจะเล่นกี่เกมก็จบเหมือนเดิมนะผมว่า
โอ้โหโคตรโกงไงเจ็ดหมัดโคตรโกงอ่ะ เอาเลยไหม
เรื่อง
<laughs>
ได้เผาเลยทำฮะ
เออ เอ้ยเอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เอาดิเอาดิรอบนี้ โอ้ โอ้โห ดู อืม
โอ้
เออ
มาดิเอ้าคุณมีแค่นี้เองเหรอ
โอ้โห เออมีกว่านี้อีกอะครับมีกว่านี้อีกครับ
เอ้าก็โดนก็โดนผมนะ
อืม
ก็โดนผมนะก็โดนผมนะก็นึกว่าจะตึงอ่ะ
ไม่เคยหวั่นครับ ไม่เคยหวั่นครับ
ก็นึกว่าจะตึงอ่ะเอามาดิ
มาดิ มาดิ มาดิ
มาดิครับคูณกับผมมาคูณกับสมอผมอ่ะ
มาดิ เออมาดิ โอ้โห
เอามาดิ
โอ้โหอยากแลกอยากแลก
เอามาดิ ใครใครจะอยู่ใครจะไปอ่ะมาจบเกม
ผมก็แลกเหมือนกันนะครับโอ้โห ยังไม่ไหวอ่ะคนดูมันโกงจริงโอ้โหเกินเกินไปว่ะ
คุณมีเสียงไม่ไหวอ่ะ
มาอีกอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง
โอ้ย
อีกตาหนึ่ง
ไม่เคยชนะกูเลยครับคุณดู
เอ้ยเอ้ย โอ้โหนี่ไงยิงอีกแล้วยิงก่อนอีกแล้วยังไม่พร้อมเลยอืม
เว้ย
อืมโอ้โหไม่โดน
อะไรไปไหนครับ
เออ เอาดิ มาดิ เออโดนเอาไม่โดนอีกแล้ว
เป้งมาคุยกันตรงนี
อือ้หือ
คุณจูซี่เอ็กไก่อ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เราต้องหลบให้ได้นะครับ นั่นไงเราใช้ไม่ถูกเลย อืมเออโดนจนได้
แลกกันอ่ะแลกกันอ่ะ
โอ้ยไม่แลกไม่แลกระดับนี้ไม่มีคำว่าแลกครับระดับนี้
เว้ยมันดูดเลือดมาจากไหนวะ
อือหือโดนอีกแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เอาเผา วี ซี หมดแล้วเหรอน้อง
หมดแล้วครับ
ขอขอแบบแจมๆหน่อยครับเผา วี ซี หมด
โอ้โห อันตรายจัดนี่ไง
ก็คือมันมันมันยกเลิกไม่ได้ไงครับ
อืม
skill ทุบสมอผมอ่ะมันถ้าถ้ามันได้กลางออกแล้วมันจะออกชัวร์ๆไง
เออ เอาไม่โดนอีกแล้ว ไม่โดนอีกแล้ว อ้าว
มาดิ
เออมาดิมาดิมาดิเอาเอา
เฮ้ย เอ้ยยังไงดิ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 
โป๊กโอ้โหไม่โดน ไม่โดนเว้ย
เฮ้ย หลบได้ว่ะ
โอ้โหหลบได้อีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หลบได้ก็ขอแลกหน่อยเฮ้ยขอแลกหน่อยปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ
เอ้ยโอ้โห
เรียบร้อยจบผมชนะ
ยังไม่โดนเนี่ยอ่ะยอมแพ้ยอมแพ้ครับน้องๆ โคตรเหี้ยเลยหมัดเนี่ยกับสมอเนี่ยมันแรงจริงๆนะครับน้องๆตีบวกมาด้วยนะครับหมัดเอ่อเอ้ยสมอเนี่ยตีบวกมาด้วย
อ่อนแอก็แพ้ไปครับ
เออยอมรับครับเรา
เฮ้ยคุณจอแดงคุณจะมาใกล้ผมหรือไปนี่
<laughs> เราต้องไปเอ่อตีบวกมานะครับถึงจะแรงนะ ผมว่านะครับ ยังไม่มีโอกาสที่จะใช้ใส่แปมแบบตึงๆเลยเอาจริงๆเออ ซ้ำเนื้อซ้ำหนองไป
เอาครึ่งครึ่งหลอดนะ
โอเคนะครับน้องๆก็น้องๆได้เห็นแล้วว่าสมอเรือแล้วก็เจ็ดหมัดและข้างหลังของแปมก็ เรียวเป็นทานนะครับโคตรตึงแต่ว่าใครที่อยากจัดก็ร้าน xnineshop มีนะครับลิงก์อยู่ที่ใต้คลิปฝากกดไลค์ด้วยน้องๆไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย